เขาเจอด้วงซาง เดี๋ยวจะเปิดรูปไปดูเดี๋ยวไม่รู้
นี่นี่หน่อยน้อย
ใครวะ
ฮะ
นี่ใครวะลูกผมตัวเล็ก
ใหญ่แต่ว่า เกือบเท่าตอนนี้นะ
ดูผมดิ
อ่ามันชวนไม่ได้มันชวนไม่ได้แต่มันไว้ได้แต่ว่าร่วงนี้
ผมไปปะ แล้วดูเรา
เขาไปหาอยู่ในป่า
ป้า นี่ดูลูกไหนน้อง
เพราะมันด้านบนจะเป็นเขาคู่ใช่ไหม
อืมเออใช่ใช่ใช่ไม่
ป้าครับ
ตัดเงินเลยลูก
มันจะเป็นด้วงเขาบนอันเล็กนิดเดียวแล้วก็จะมีเป็นคู่ติดกันคล้ายๆหูกระต่ายแล้วก็ด้านบนจะมีนี้มา
อืม
แล้วถ้าแล้วถ้าลูก
ใช่
ป้าขับรถอยู่นะครับเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวขอ
เขาเลี้ยงตายอ่ะ เยอะ ไกลไหมอ่ะถ้าว่าไปอ่ะตอนนี้ก็
ไกลเลยครับ น่ากิน
คิด เราไม่เคยกินนะครับแบบเนี้ยมะตะบะแบบเนี้ย โอเคแค่นี้แหละนี่ป้อนให้เด็กดื้อก่อนอ่ะเอาป้ากินเองก็ได้อ่ะ
อร่อยไหมลูก อร่อยไหม
ลูกกินแล้วอ่ะไหนดูดิ ไหน
ผมปากแก
อืม
ทำไมกินคนเดียวหมดเลยเหรอแม่กันสองลูกนะลูก
อืม มัน
ลูกเนี้ย
โอ้ยอร่อย
เออประกอบครับ
ไม่เคยกินอะไรนะเออไม่เคยกินอะไรอร่อยอร่อยแบบนี้เลยครับ
อร่อยไหมลูก
<laughs> ว่าจะไม่กินแล้วเมื่อกี้ป้าลองกินดูมะตะบะนะครับมะตะบะเนื้อ นี่เรากำลังจะไปปัตตานี ในตัวเมืองโอเคแค่นี้เลยนะไหนลูกอร่อยไหมครับไหนหันมานี่ อร่อยไหมครับโอเค นี่นี่คือมะตะบะเนื้อ รสชาติเหมือนอะไรเหรอ บอกไม่ถูกมันคล้ายๆกะหรี่ปั๊บ มัน แป้งมันเป็นโรตีแต่ว่าข้างในไส้มันคล้ายๆมีใส่เขาใส่ผงกะหรี่ด้วย
ไม่เคยกินที่บ้านมีที่ที่มี
ลูกกินไหมครับที่นี่ไม่ไหว
ต้องมากินแต่มันไม่
อร่อย
ฮะ
มันหวาน
นี่เราเดินเราเดินตลาดนัด
เออไม่
คงคง
ดีอะ
เอาคนละอัน
อันนึงพอ
เอออันพ่อลูก
อันก็ไม่พอนึงไง
เออ
นี่อยากซื้ออันนี้เลย
นี่เราซื้ออันนี้
แบบอร่อยอร่อย
อืมเห็นไหม